ปิ้ลพาปังบ่
เปิ้ล
พาปังบ่จ้ะ
เจ๊เปิ้ลพาปัง
จ้า
พาปังอีหลีได้ยินแต่ข่าวเพิ่นซาเพิ่นลือ
<chuckles>
ว่าเพิ่นถูก
ถูกเกือบล้าน
เกือบล้าน แม่นอีหลีบ่จ้ะ
ถูกเก้าแสนจ้า
ป๊าด
เกือบล้านอีหลีตั่ว
นั่นน่ะ
จ้า
คักแน่คักแน่ ถืกคักถืกแน่ถืกตัวใดว่าหั่น
ถูกโตใดจ้ะ
งวดว่างหั้นถูก ไอ้ ทะเบียนรถจ้า ซื้อทะเบียนรถ แปดหกห้า
แปดหกห้า
อืม
จ้า
ตรงๆตัวนี้
ตรงๆ
แปดหกห้าจ้า
โอ้
ถูกเท่าใดจ้า
เก้าแสนจ้า
ป๊าด
พี่น้อง
ถูกเท่าใดเกาะจ้า
พี่น้อง
เก้าแสนจ้า
โอ
เว้าเบาแท้เนาะเก้าแสน
้
<chuckles>
ออนซอนเพิ่นเดะ
เก้าแสนแปดหกห้าสามตัวเนาะ
จ้า
ซื้อน้อยๆ
ถูกทะเบียนรถเจ้าของนี่ล่ะจ้า
เป็นจั่งใดคือได้ไปซื้อทะเบียนรถ ฝันเกี่ยวบ่คะหรือว่าจั่งใด
บ่ได้ฝันจ้า มาหาปู่เรานี่ล่ะ
โอ
มาหาปู่อยู่นี่ล่ะจ้า
้
มาหาปู่กลับเมือก็เลยบ่มีเลขสิซื้อ ก็เลยซื้อทะเบียนรถเจ้าของ
คนดวงดีตั่วหนิ
อืม
คิดอยากซื้อก็ถูกเลย
<chuckles> จ้า ซื้อทะเบียนรถเจ้าของหั้นล่ะ ซื้อกลับไปกลับมา
สามตัวแตกเลย
จ้า
แล้วที่เพิ่นผ่านมาถูกบ่อยบ่จ้า
อ่า แต่กี้เฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะจ้า หัวแต่กลับมาได้หกเดือน อยู่เกาหลีก็ถูกจ้ะ
อืม เพิ่งกลับมาจากเกาหลีหมาดหมาดตั่วหนิ
ถูก แม่นจ้ะ กลับมาได้หกเดือนแล้วจ้ะ บ่สบายก็มาหาปู่อยู่นี่ล่ะจ้า มาหาปู่ก็กลับเมือก็ถูกเลขนำปู่คือเก่า
ปู่อยู่ไสน้อ คือคักคือแน่แท้
รับเกาหลีตัวนี้
ปู่ลานธรรมเรานี่ล่ะจ้า
ลานธรรมเราอยู่หม้องใดน้อ เพิ่นชื่อว่าจั่งใด
อั่น
เงินถ้าเบิกทรัพย์
ท่านทำเบิกทรัพย์บ่จ้ะ
แม่นจ้า ของเบิกทรัพย์นี่ล่ะจ้า
เงินถ้าเบิกทรัพย์
ลานธรรมเบิกทรัพย์นี่ล่ะจ้า
อืม
มายังไดถือขึ้นนั่น
มายามใดถูกยามนั้นจ้า
เออ อืม
มาเด้อพี่น้องเอฟ
มันเป็นตามาตัวนี้
ซีเรา
บ่เป็นตามาอยู่ตั่ว
จ้า วันที่ยี่สิบห้านี่เพิ่นบวงสรวงตั่วจ้า
บ่
โอ้เพิ่นสิบวงสรวงวันที่ยี่สิบห้า
จ้าเพิ่นบวงสรวงใหญ่
ยี่สิบห้าสิงหา
ยี่
เอ้า ยี่สิบ
นี่บ่
ห้าสิงหา
ห้าเอ้า
โอ
สิงหามื้ออื่นมื้
พี่น้อง
้มื้ออื่น
อรื้อนี่จ้า
ผู้ใดสิมาร่วมงานก็มาได้แม่น
มื้อฮื้อนี่ตัวนี้
แม่นจ้า
บ่จ้า
เอฟ ซี พี่พี่เพิ่นนี่ล่ะ ช่องใหญ่เพิ่นนี่ล่ะ เชิญชวนมาเด้อจ้า
แสดงว่าลานธรรมตรงนี้นี่เพิ่นแม่นคักอีหลีเดะ เพราะว่างวดก่อนมีคนสามตัวแตกอยู่นี่หลายคนคือกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้องมาริสาเพิ่นก็จุดธูปได้แปดหกห้า
บ่
โอ๊ย เว้ามาแล้วก็ขนลุก
ป๊าด
ขนลุกอีหลีเดะนี่
ติ
แล้วก็เจ๊
เจนุช
เจ๊นุช
จ้า
สามตัว แล้วก็มีเจ๊เปิ้ล
จ้า
สามตัว
ป๊าด
ขนลุกเดะ เว้ามาแล้วก็ดาย
ได้แต่สามตัว
เพิ่นให้แต่สามตัวเนาะ
มาหาปู่อยู่นี่กลับไปถูกหวยทุกงวดจ้ามาสองเทื่อก็ถูกสองเทื่อแล้วจ้ะ
ป๊าดโธ่
ตั้งแต่กลับมาจากเกาหลี
แสดงว่าภูมิเพิ่นดีเนาะ
อืม
ให้ลูกหลานถูกสามโตสามโตตลอด
อืม
จ้า
เอางวดนี้เป็นจังไดบัดนี้เจ๊เปิ้ล
งวดนี้ก็สิซื้อทะเบียนรถเจ้าของคือเก่า แต่ว่าก็สิตัดเอาจ้า
คือเก่าบ่
บัดนี้สิตัด
บ่ฝันบ่จ้า
บ่ฝันจ้ะ แต่ว่าก็มาไหว้ปู่คือเก่า
ขอพรเพิ่นบ่คะ
ก็ขอพรเพิ่นอีกคือเก่าแบบเก่านี่ล่ะจ้ะ
เว้าคือเก่าเลย
เว้าคือเก่า คำเก่า ก็ขอปู่ก็สิซื้อทะเบียนรถคือเก่าจ้ะ
ทะเบียนรถมีสามตัวหรือสี่ตัวจ้ะ
สี่ตัวจ้ะ
คันเต็มเต็มมันตัวใดคะ
เจ็ดหกแปดห้าจ้ะ กลับเอา
เจ็ดหกแปดห้า
เจ็ดหกแปดห้า
จ้ะ
แปดหกห้าออกไปแล้ว
จ้ะ
เจ็ดหกแปดห้า
แปดหกห้าตรงๆเลย
เพราะว่างวดว่างหั้นแปดห้าเพิ่นดังเนาะ
อืม
ก็เลยมากลับเป็นแปดหกห้า
อื
อืม
จ้ะ
ม
เจ็ดหกแปดห้าติ
อือ อ่า ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเอฟ
จ้า ผู้ใดมักก็ตัดเล่นเด้อ
ซี
เอฟ ซี
แต่ว่าฝันน่ะฝันดีอยู่แม่นบ่ เป็นตาได้อยู่แม่นบ่
ฝันก็ฝันทั่วไปธรรมดานี่ล่ะจ้า แต่ว่าถ้ามาหาปู่อยู่นี่ก็มั่นใจว่าปู่ให้จ้ะ
อ้อ
เพราะว่ากลับไปยามใดก็ถูกแต่ทะเบียนรถ
อ๋อ
มาหาปู่ยามใดก็ถูกทะเบียนรถ
บ่
งวดเจ็ดแปดพู้นก็มาหาปู่ก็ถูกทะเบียนรถคือกันจ้ะ
อ๋อ
มันสิออกอยู่ในทะเบียนรถนี่
ลองเบิ่งพี่น้อง
แม่นจ้ะ รถคันนี้ออก
ภายในสี่ตัวนี่
ออกหมดปีจ้ะ รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ กลับไปกลับมา
อืม
กลับไปกลับมา
เอ้า ว่างหั้นได้ตั้งบักเกือบล้าน กายมอเตอร์ไซค์ได้มอเตอร์ไซค์ตั้งบักหลายคันตั่วหนิ
<laughs> สู้คันนี้บ่ได้
โอ๊ย
โอ้ได้ป้ายแดงพุ่นแล้ว
ดอกคันนี้
เออ
ได้ป้ายแดงสี่ประตูพุ่นแล้ว
ปัดโธ่ ๆ
ทะเบียนรถเจ็ดแปดหกห้าก็คือสิซื้อในทะเบียนนี้เลย
แม่นจ้ะ
ตัวใดตัวใดที่ที่
ซับเอาอยู่ในนั้น
บัด
ลองจับให้ดูค่ะ
มักมักด้วยมัก
บัดนี้
จับสามตัว
บัดนี้ก็สิ บัดนี้ก็สิตัดออกจ้ะ ก็สิตัดห้าออก
บ่เอาห้า
เอาห้าตัดตัว ตัดห้าออกบัดนี้จ้ะ
จะเป็นเจ็ดแปดหก
แม่นจ้ะ
อืม
เอาตัวเดียวเลยบ่คะ
ก็สิมักอยู่เจ็ด สิมักแปดหกกับหกเจ็ดจ้ะ
สามตัว
เจ็ดแปดหก
สามตัวเจ็ดแปดหกแล้วก็เจ็ดแปดกับแปดหกเอา
อันนี้
ไม่พ่อเขียนไหน
อะ
ทะเบียนรถมันจะเป็นตัวนี้จ้ะ
เอาเดี๋ยวเขียนผิดบ่เจ็ดหกแปดห้าไปเขียน
โอ
แม่นจ้ะ
เจ็ดแปดหกห้าโอ้
งวดว่าง
้
เขียนผิดไปเนี่ย
หั้นตัวนี้มันดังจ้ะ มันก็เลยมาเปลี่ยนเป็น
อืมอืม
โอ้เปลี่ยนก็เปลี่ยนแม่นโพดเด้อ
จั่งซี้ บัดนี้ก็สิตัดตัวนี้ออกจ้ะ บัดนี้ก็สิมามักตัวนี้ อันมักเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
แล้วแต่ เอฟ ซี อั่น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้า
มักไผมักมัน
มักไผมักมันแล้วก็สิเป็นตัวนี้ล่ะจ้ะ อยู่ในนี้ล่ะ
อืม สับเอาอยู่ในทะเบียน
อืม
แม่นจ้ะ สับเอาในทะเบียนรถเจ้าของ
เจ็ดหกแปดเจ็ดแปดหกเอามาเขียนไหมดู
เราตัดหาออก
อืม เขียนใหม่
จ้ะ
เอากระดานมาพี่ อืม เป็นหยังคือบ่เอาห้าจ้ะ
มันออกไปแล้วจ้า
อยากรู้ซั่นดิบาดนี้
<laughs> มันออกไปแล้วจ้า ก็เลยอยากตัดห้าออก แต่เก่าถ้า
มันสิ
ถ้า อั่น แต่กี้ก็ ปีว่างหั้นก็ตัดห้าออกจั่งซี้ล่ะจ้า มันก็มาออกทางหลัง
อ่า
สามตัว
อืม
จ้า
ได้สามตัวมาครบเลยแม่นบ่ปีนั้น
สามตัว ที่ว่าออกเจ็ดหกแปดหั้นจ้า น่ะก็ได้โต๊ด มันก็สิเวียนกันอยู่จั่งซี้แหมจ้า
เออ เออ
อืม
ทะเบียนรถคันนี้สิเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะจับหน้าใส่หลัง
ทะเบียนรถมาเนาะ
จับหลังใส่หน้า
เจ็ดหกแปดห้าเนาะ
จ้า
เจ็ดหกแปดห้า วันนี้คันสามตัวก็สิเอาเจ็ดหกแปด
จ้า
แล้วก็มีเจ็ดหก แปดหก
จ้า
เจ็ดแปดบ่บ่ค่ะ มันต้องตัดดิ เนาะ เจ็ดแปดอีกตัวหนึ่งเอาบ่
เป็นตัวกัน
จ้า ตัวกันเป็น
เพราะว่ามันเจ็ดหกแปดมันต้องเจ็ดแปดด้วย
ค่ะ แต่ว่าก็มัก อั่น
มากันไหนนี่บ่
เน้น ๆ
แม่นจ้ะ เน้นเน้น <laughs> มักเจ็ดหกหกเจ็ด
อืม
เจ็ดหกแปดห้า นี่เนาะ แค่นี้แม่นบ่จ้า
แม่นจ้ะ
อืมเพิ่นตัดหาออกเพิ่นก็ประหยัดงบแล้วเนาะ แขนแขนเลยบาดนี้ คนดวงดี ซื้ออะไรก็ถูกดินี่ อ่ะ โอเคจ้ะ ดูบาท
เอาลงจักหน่อยจ้ะ บังหน้า
เปิดประตูบ้านไว้บ่
เอานิ่ง ๆ เลยจ้า
เอาแคปหน้าจอก่อนพี่น้อง เจ๊เปิ้ลเกาหลี
งวดที่แล้วนี่สามตัวตรงพี่น้อง งวดนี้ให้มาแล้ว
ทะเบียนรถจริงๆคือเจ็ดหกแปดห้า แต่ว่าหกแปดห้ามันออกไปแล้วถูกสามตัวได้เก้าแสน
แม่นจ้ะ จ้า
วันนี้ก็เลยสิตัดหาออก ตัดไถ่เลขหาออกบ่มักหาวันนี้
บ่มักห้าจ้า
ก็เลยให้เหลือแค่เจ็ดหกแปด
จ้า
เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ หมุนหกประตูเลยถ้าอยากแตกสามตัวนะคะ คืออยู่ คืออยู่
อืม
ตรงกับเลข เจ๊ยาวันนี้
นิ่งนิ่ง กับเลขยามาบอกพอดีเนาะ
อือวันนี้เขามาคืออยู่ อือหมดแล้ว
<chuckles>
มันตรงกับเลขตัวเอง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว <giggles> ถูกตัวมักเลย
เจ๊ย่ามาแข้งแล้ว
อือ มักแรงแล้ว
เข้ากันเด้กับรถเกียร์
เจ็ดแปดเจ็ดสาม
เลยเจ็ดแปด
จ้า
ตรงกันเลยครับ
อ่า
จัดไป จัดไป
อ่า
นั่นมีกวางนุนแล้ว
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
อย่ารอ อย่ารอ
มีกวางนุนแล้วจัดไปอย่ารอ
อ่า
จ้า
ซั่น
ตรงอก